สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ทาโร่จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Ace of Pentacles Tarot และ Butterfly Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภกัน ธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก และธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสาม สามสิบเอ็ด สิบหก หกสิบเอ็ด สิบเก้า เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบ สี่สิบสี่ และเจ็ดสิบเจ็ด วันที่เกี่ยวข้อง วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Nine Wands พลังงานของใครคนหนึ่ง เขาคิดถึงคุณจนทุกข์ทรมาน เครียดคิดมาก เขาไม่สามารถที่จะลบคุณออกจากความรู้สึกนึกคิดและจิตใจได้เลย เป็นเหมือนพันธนาการ เหมือนมีด้ายแดงมาผูกรัดผูกมัดคุณกับเขาเอาไว้ พลังงานของใครคนนี้ เป็นคนที่คิดถึงคุณมากๆ เป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ไม่กล้าทักหา ไม่กล้าสู้หน้า ตัดใจก็ทำไม่ได้ อยู่ในสถานการณ์ที่เขาจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกภายในหัวใจ แต่ตอนนี้เขาต่อสู้ไม่ไหวแล้ว ใบไม้ที่งอกออกมาหมายถึงการอยากเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์ของคนคนนี้พลังงานไพ่ใบนี้ เป็นคนที่นิ่งเงียบนิ่งเฉย เป็นคนที่มีประเด็นปัญหากับคุณ เขากำลังรู้สึกผิด กำลังได้รับบทเรียน กับการกระทำในอดีต ที่เคยทำไม่ดีกับคุณ และตัวของเขาเนี่ย ไม่ว่าจะทำวิธีใด ก็ไม่สามารถจะตัดใจ ไม่สามารถจะ move on จากคุณได้ จนเขาเชื่อไปแล้ว เชื่อมากๆว่าคุณกับเขา จะต้องมีสัญญาผูกพัน เป็นเหมือนด้ายแดงที่ผูกรัดผูกมัดกันเอาไว้ เพราะไม่ว่าเขาจะทำยังไง เขาก็ลืมคุณไม่ได้ เลิกคิดถึงเลิกรักคุณไม่ได้ บางครั้งเขาก็คิดนะ ว่าคุณน่ะแอบไปทำเสน่ห์ แอบไปผูกตุ๊กตา ไปประกบตุ๊กตาคู่ แบบที่เขาเคยเห็น แบบที่เขาเคยได้ยินมาหรือเปล่า แต่คิดไปก็เท่านั้น เขาก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดหรือว่าเลิกคิดถึงคุณได้ Six of Cups พลังงานของคนคนนี้เป็นคนเก่าๆ ที่คุณเคยรู้จัก และห่างเหินห่างไกลกันออกไป เป็นคนคุยเก่า เป็นแฟนเก่า หรือเป็นเพื่อนเก่าสมัยเป็นเด็ก แล้วโตมาพบเจอกัน ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นความรัก พลังงานไพ่ใบนี้ ชัดเจนมากๆในเรื่องของอดีตชาติ ผีเสื้อเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึงความตาย แม่หมอเห็นตั้งแต่ด้านหลังไพ่ละ ไพ่สองสำรับเนี่ยเป็นผีเสื้อทั้งสองสำรับเลย แล้วสำรับหนึ่งเป็นเหมือนผีเสื้อที่ยังโตไม่เต็มวัย และผีเสื้อสีฟ้าเนี่ยเป็นผีเสื้อที่สมบูรณ์โตเต็มวัยแล้ว พลังงานด้านหลังไพ่รุนแรงที่จะสื่อสารถึงเรื่องความตาย หรือการตายแล้วเกิดใหม่ การย้ายภพชาติ การกลับมาเจอกันอีกครั้ง ตามสัจจะสัญญาหรือความผูกพันทางจิตวิญญาณ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ แม่หมอจะทำนายไปทางพลังงานที่ชัดเจน คนคนนี้เขาเชื่อว่าคุณเป็นคู่จากอดีตชาติ มีเรื่องราวในความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเขาอย่างมากมาย โดยที่เขาเองก็อธิบายไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องรู้สึกคิดถึงคุณขนาดนี้ เกิดมาเนี่ย ไม่เคยเลยที่จะรู้สึกแบบนี้กับใคร ถ้าเป็นคนอื่นเงียบหายไปไม่ได้คุยกัน พลังงานก็จะห่างออกไป สุดท้ายก็จบสิ้น แต่กับคุณไม่ว่าจะเงียบหายห่างเหินห่างไกล ไม่มีผลอันใด ต่อความรู้สึกนึกคิดของเขาเลย ยิ่งนานวันไปเขายิ่งรักคุณยิ่งคิดถึงคุณ จิตวิญญาณเขาโหยหาคุณ เป็นความผูกพันที่มากมาย คุณมีแรงดึงดูดต่อเขาอย่างมหาศาล คนคนนี้เชื่อหมดใจ ว่าคุณเป็นคู่แท้จากอดีตชาติ มีสัจจะสัญญารักผูกพันกันมา มีด้ายแดง ผูกมัดรัดกันมา Queen of Wands เขาเนี่ยชื่นชอบในตัวของคุณมากๆ ภายนอกของคุณเนี่ยใจดี มีความอ่อนโยนนะ หรือคุณเป็นคนที่รักสัตว์ อาจเลี้ยงน้องแมวน้องหมาก็ได้ เขายิ่งชอบมากๆ ชอบเห็นคุณในมุมที่อ่อนโยนอ่อนหวาน แต่ผู้หญิงคนนี้ มือหนึ่งเขาจับแมว อีกมือหนึ่งเขาจับไม้ ไม้เนี่ยหมายถึงการงาน เขามองว่าคุณสมบูรณ์แบบ ในเรื่องการทำงานก็ทำงานเก่ง แข็งแกร่ง สามารถดูแลตัวเองได้ดี เป็นพลังงานของคนที่มีความเป็นผู้นำและรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ดี ในตัวคุณเนี่ยมีทั้งพลังงาน การเป็น feminine และ masculine พลังงานเพศหญิงและชายอย่างสมดุลมากๆ เขาไม่เคยเจอพลังงานแบบนี้ ยิ่งทำให้เขารักหลงไหล ทำให้เขาชื่นชมชื่นชอบ คลั่งไคล้ในตัวของคุณ Ace of Wands เขาอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์อย่างที่จริงจัง อยากลงหลักปักฐาน อยากพัฒนาต่อยอดความสัมพันธ์ให้ความรักนี้เติบโต เขาจะกลับมาขอโอกาส กลับมาปักหลัก ไม่ไปไหนแล้ว ไม่ห่างไกลอีกแล้ว จะเริ่มต้นนับหนึ่งไปถึงสิ้นสุดวันสุดท้ายของชีวิต นี่คือเป้าหมายของเขา เป้าหมายเดียวในหัวใจของเขาที่เขาปรารถนาคือคุณ Six of Wands และพลังงานของเขา ความคิดถึงที่ทุกข์ทรมานที่เขาไม่สามารถ จะหาวิธี move on ตัดขาดตัดจบจากคุณได้ ในเมื่อโชคชะตากำหนดและขีดเขียนเอาไว้เช่นนี้ เขาก็จะกลับมาและทำความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุด กลับมาเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ กลับมาเพื่อทำความรักความสัมพันธ์นี้ให้ประสบความสำเร็จ เขาจะเข้ามาเป็นความรักที่จริงจังจริงใจ ถึงขั้นแต่งงานเป็นครอบครัว เขาอยากเข้ามาดูแลคุณ คอย support ชีวิตคุณในทุกเรื่องทุกด้าน อยากทำให้คุณประทับใจภาคภูมิใจในตัวของเขา Nine of Wands พลังงานเขาพร้อมมากๆแล้ววันนี้ เขาจะกลับเข้ามาเดินหน้าในความสัมพันธ์ กลับมาแบบเท่ๆหล่อๆนะ กลับมาด้วยพลังงานที่มุ่งมั่นตั้งใจ คนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในสายตาเขา เป้าหมายที่เขาเล็งมาก็คือคุณ เขาจะติดต่อสื่อสารหาคุณในเร็วๆนี้ และการติดต่อสื่อสารกลับมาครั้งนี้จะได้เคลียร์ใจกัน กับประเด็นปัญหาที่เคยมีต่อกัน และเขาจะบอกความจริงทั้งหมดที่เขารู้สึกกับคุณ ว่าเขารักคุณคิดถึงคุณมากมายแค่ไหน ในวันที่คุณและเขาห่างเหินห่างไกลกัน Three of Cups เขาอยากเจอคุณ เขาอยากกอดคุณ เขาอยากใช้เวลาคุณภาพร่วมกันกับคุณ เขาอยากพาคุณออกเดท พาคุณไปทานอาหาร พาคุณเดินทางท่องเที่ยว ไปต่างจังหวัด ไปต่างประเทศ เขาอยากอยู่กับคุณตลอดเวลา ไม่อยากห่างเหินห่างไกล ไม่อยากจากคุณไปไหนอีกแล้ว เนี่ยดูรอยสักหัวใจ ที่แขนสองคนเนี้ย คุณสองคนเป็นคู่แท้จากอดีตชาติ ทำสัญลักษณ์ผูกพันหัวจิตหัวใจกันมา ผู้หญิงคนนี้ หมายถึงเงาในอดีต เคยรักกันมาแล้ว จนตายจากกันไป มาพบกันใหม่ ความรู้สึกที่จิตวิญญาณ ยังคงบอกเขาถึงความคุ้นเคยและผูกพันนี้ ยังคงบอกเขาเสมอว่า ไม่ว่าจะอย่างไรคุณกับเขา จะต้องได้วนกลับมาเพื่อได้รักกัน เขาวางแผนความรักความสัมพันธ์นี้อย่างยาวไกล คิดไปถึงขั้นการได้แต่งงานกับคุณ Four Wands โอ้ พลังงานถึงได้รุนแรง พลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่าคู่ twin flame คู่ twin flame เนี่ย จะต้องเป็นคู่จากอดีตชาตินะ เพราะว่าต้องมีเหตุการณ์ที่ผูกพันกันมา จึงได้เกิดมาในชาตินี้ และจักรวาลเนี่ย ก็ได้ขีดเขียนเรื่องราว แบ่งจิตวิญญาณดวงเดียวกันให้เป็นสองส่วน ซึ่งคุณกับเขาจะมีความรู้สึกถึงกันที่ลึกซึ้งผูกพันอย่างมาก คู่แท้ทางจิตวิญญาณและคู่จากอดีตชาติ เมื่อเจอกันเนี่ย ไม่สามารถที่จะลบกันออกจากความรู้สึกนึกคิดได้ รู้สึกว่าตัวติดกันอยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะห่างไกลทางร่างกายก็ตาม เพราะจิตวิญญาณคุณสองคนเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกัน สี่ไม้เท้าเนี่ยเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ด พลังงานคู่ twin flame เขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากอยู่บ้านหลังเดียวกันกับคุณ อยากตื่นมาแล้วเจอคุณเป็นคนแรก อยากเห็นคุณเป็นคนสุดท้ายก่อนที่จะนอนหลับในทุกค่ำคืน เป็นความรักที่หนักแน่นมั่นคง เป็นความรักที่พร้อมและที่จะลงหลักปักฐาน พร้อมแล้วที่จะเป็นคู่ครองคู่ชีวิตของคุณ Four of Swords สถานการณ์ตอนนี้เขานิ่งเงียบ การนิ่งเงียบของเขาเขาไม่ได้มีความสุขเลย เครียดคิดมาก คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา และในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบนี้ เขามีการฝึกฝนเรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ มีการฝึกเรื่องสมาธิ เรื่องสติ พลังงานเขาเนี่ยดีขึ้นมากๆ ตั้งแต่วันที่ได้พบเจอคุณ จากที่เขาเป็นคนที่ใจร้อนหุนหันพลันแล่น ก็มีความใจเย็น มีสติมากขึ้น เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ตั้งแต่เขาเจอคุณเนี่ย เขายิ่งแน่ใจมั่นใจ ว่าคู่จากอดีตชาติ คนคนนั้นคือคุณ เพราะเขาไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เมื่อได้พบเจอคุณ เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากทำพลังงานของตัวเขาให้ดีขึ้น เพื่อที่จะได้เหมาะสมคู่ควรกับคุณ Eight of Pentacles เขาตระเตรียมแผนการเอาไว้อย่างดี ในการที่จะกลับมาเข้าหาคุณ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่ง แต่เรื่องความรักเขาสอบตก เขาหาข้อมูล จากโซเชียลมีเดีย หรือว่าจากหนังสือจากตำรา จะพูดกับผู้หญิงยังไง ให้ได้ใจ จะขอผู้หญิงแต่งงานด้วยวิธีไหนให้เขาตอบตกลง เนี่ยมานั่งศึกษาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ ใจเขาเนี่ยกล้าหาญพร้อมและที่จะเข้าหาคุณ แต่วิธีการยังอ่อนหัด ขอเวลาให้เขาได้ศึกษาเรียนรู้เตรียมตัวก่อน แล้วเขาจะกลับมาเข้าหาคุณ ทำให้คุณใจละลาย ทำให้คุณรักเขา ทำให้คุณยอมรับ ยอมตกลงที่จะมีสถานภาพคนรักกับเขา Nine of Swords เขาเป็นคนที่คิดมาก ชอบคิดวกวน คิดแล้วก็ทุกข์ไปเอง สับสนกับตัวเอง เขากลัวมากๆว่าเขาจะกลับมาช้าเกินไป กลัวว่าถ้ากลับมาแล้วคุณจะมีแฟนไปแล้ว เขาต้องแย่แน่ๆ แค่คิดก็ปวดหัวละ แค่คิดก็กลัวเข้าไปใหญ่ สถานการณ์ที่โชคชะตาและจักรวาลบีบคั้นเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องกลับมาในความสัมพันธ์ต้อง take action ได้แล้ว เพราะถ้าหากเขานิ่งเฉยต่อไป เขาจะทุกข์จนอยู่ไม่ได้ จะคิดถึงคุณ ปวดหัวจนทนไม่ไหว จิตวิญญาณเขาจะร่ำร้อง เรียกหาให้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เดท สถานการณ์ความสัมพันธ์คุณกับเขาตอนนี้ สิ้นสุดกันไปแล้ว บางคนมีประเด็นปัญหาจบไม่สวย แต่เขาไม่ยอมจบกับคุณหรอก การที่คุณคิดว่าทุกอย่างสิ้นสุดเรื่องราวนี้จบแล้ว ยังไม่จบ เขาจะฟื้นคืนชีพเข้ามาใหม่ เนี่ยมีโครงกระดูกอยู่ใกล้ๆ คุณรักกันมาหลายภพหลายชาติ รักกันจนตายจากกัน เกิดมาใหม่ก็รักกันอีก เรื่องราวนี้ไม่มีวันจบ เพราะแม้แต่ความตายจากอดีตชาติ ก็ยังไม่สามารถจะสิ้นสุดความรักของคุณสองคนได้เลย Judgment นี่คือคำพิพากษา นี่คือโชคชะตา ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย คุณสองคนเนี่ยมีสัจจะสัญญา มีคำพูดนะอาจพูดว่าจะรักกันทุกชาติภพ หรือคุณสองคนมีเหตุการณ์ในอดีตชาติที่ทำให้รักกันตราตรึงใจมากๆ สัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดกี่ชาติ ขอให้นาทีสุดท้ายที่ความตายมาพรากจาก คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกัน เขาจะเข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์ จะให้ความยุติธรรมกับคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง และเหตุการณ์ในอดีต ถ้าหากเขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ หรือมีความไม่ยุติธรรมใดๆ เขาจะกลับมาชดเชยชดใช้ กลับมาแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความรักอย่างมากมายที่เขามีต่อคุณ Seven of Swords คนคนนี้โกหกปิดบัง ในเรื่องความรู้สึกที่แท้จริง เขารักคุณมาก มากกว่าที่คุณรู้ มากกว่าที่เขาแสดงออก เขาเก็บซ่อนความรู้สึกนึกคิด ว่ารักคุณคิดถึงคุณอย่างมากมายเอาไว้ในหัวใจ บางพลังงานเป็นคนที่เคยโกหกคุณ บอกไม่หมดพูดไม่จริงเกี่ยวกับตัวของเขา วันนี้เขาพร้อมละที่จะกลับมาเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณได้รู้จักเขาอย่างลึกซึ้ง ให้คุณได้รู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเขาจากปากของเขาเอง Seven of Pentacles นี่คือเวลาที่เหมาะสมแล้ว เวลาที่คุณจะได้เป็นผู้รับ สิ่งใดก็ตามที่คุณเคยลงทุนลงแรงเพื่อเขา คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยว ผลแห่งความรัก ผลแห่งการทำดี ผลจากสิ่งที่คุณลงทุนไปนั้น เหมือนดอกไม้ที่บานสะพรั่ง ถึงเวลาที่คุณจะต้องได้รับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างยุติธรรม ถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับมาเป็นผู้ให้ คุณจะมีความสุขอย่างมาก กับการถูกรัก กับคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ที่เป็นคู่จากอดีตชาติ พลังงานความรักแน่นแฟ้นผูกพัน เป็นเหมือนด้ายแดงที่ผูกมัดกันเอาไว้ เป็นเหมือนสัญญารัก ที่บอกว่าจะรักกันทุกชาติภพ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า ด้ายแดงผูกพัน สัญญาจะรักกันทุกชาติภพ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Emotions อารมณ์ คุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดและจิตวิญญาณของเขา คุณสามารถทำให้เขาสุขและทุกข์ได้ในนาทีเดียวกัน คุณสามารถทำให้เขาหัวเราะ คุณสามารถทำให้เขาร้องไห้ คุณสามารถทำให้เขาหวาดกลัวจะสูญเสียคุณไป คุณมีพลังอำนาจมหาศาล คุณเป็นสุดที่รักของเขา สามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของเขาได้ Healing from the past เยียวยาจากอดีต ความหมายของไพ่ใบนี้ ความหมายแรก อดีตที่ผ่านมาของชาติเนี้ย เขาเคยทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเจ็บปวด การกลับมาของเขา เขาจะกลับมารักษาเยียวยาบาดแผลนั้น ด้วยความรักที่หนักแน่นมั่นคงกับคุณ ความหมายที่สอง อดีตในที่นี้หมายถึงอดีตชาติ ชาติภพที่ผ่านมา คุณสองคนเนี่ย อาจมีเรื่องที่ติดค้างค้างคากันในใจ หรือในอดีตชาติ คนที่ตายทีหลัง มีความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง จิตวิญญาณอีกดวงหนึ่งที่ตายก่อน จะกลับมาชดเชยเวลา ชดเชยความรักให้กันอย่างมากมาย Volunteer อาสาสมัคร เขาจะเข้ามาเป็นอาสาสมัครชีวิตคุณ ไปไหนขับรถให้ไหม ไปช้อปปิ้งเหรอถือของให้ คนคนนี้จะไม่ห่าง จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ จะคอย support ชีวิตคุณ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นความสุขของคุณ เขาจะส่งเสริม เขาจะยินดี เขาจะเป็นอาสาสมัคร ที่คอยอยู่เคียงข้าง support ชีวิตของคุณ Gracefully Aging แก่ชราอย่างสง่างาม คุณกับเขาเป็นรักสุดท้าย คู่แท้คนสุดท้าย ที่จะอยู่กันจนวันสุดท้ายของชีวิตในชาติภพนี้ จิตวิญญาณคุณสองคนจะเติบโตและตื่นรู้ จะเข้าสู่วัยแก่ชราอย่างสง่างามไปด้วยกัน แก่ชราแบบที่สวยทั้งภายนอกและภายใน จิตวิญญาณที่เติบโตทำให้ความแก่ชราของคุณกับเขา แก่ไปด้วยสติปัญญา แก่ไปด้วยคุณงามความดี Support สนับสนุน เขาจะเข้ามาสนับสนุนชีวิตคุณทุกเรื่องทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงานของคุณ ชีวิตส่วนตัว ทุกอย่างในชีวิตคุณบอกเขาเถิด อยากให้เขาช่วยอะไร หรือถ้าไม่บอกเขาก็จะจัดหาจัดให้ ให้คุณมีความสุขให้คุณอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งพรั่งพร้อมในทรัพย์สินเงินทอง กินหรูอยู่สบาย ใช้ชีวิตแบบคุณหญิงคุณนาย คุณเนี่ยเป็นคนที่เขารักและเทิดทูนมากๆ และชีวิตของเขาในชาติภพนี้ ภารกิจของการเกิด ภารกิจหนึ่งนั่นคือ การที่จะต้องมารักคุณหมดหัวใจ ต้องเป็นผู้ให้ เป็นผู้สนับสนุนชีวิตคุณ สิ่งนี้เป็นเหมือนด้ายแดง ที่ผูกพันกันมา เป็นเหมือนคำสัญญา ที่เขาเคยเอ่ยวาจา ว่าจะรักกันรักคุณทุกชาติภพ การสนับสนุนชีวิตคุณ จึงเป็นภารกิจสำคัญในชีวิตของเขา Retirement เกษียณอายุ ความหมายแรก คุณสองคนเนี่ย ก็จะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าและตายจากกัน เกษียณอายุก็คือหมดวาระก็คือเสียชีวิตนั่นแหละ ความหมายที่สอง หมายถึงเกษียณอายุจริงๆ เขาเนี่ยวางแผนชีวิตเอาไว้หมดแล้ว ถ้าหากแก่เฒ่าเกษียณอายุราชการ ออกจากงานประจำ คนที่จะเคียงข้างเขาไปไหนไปกัน ไปด้วยกันในทุกๆที่ก็คือคุณ New Exercise Program โปรแกรมออกกำลังกายใหม่ ความหมายแรกคนคนนี้เขาดูแลตัวเองดีมาก เมื่อเขาจะกลับเข้ามาหาคุณ อาจมีการออกกำลังกายอย่างหนัก ไปเพิ่มซิกแพค ไปทำให้ตัวของเขาเนี่ยดูดี มาแบบหล่อๆ หรือความหมายที่สอง การกลับมาของเขา เป็นคนเดิมแต่เป็นพลังงานใหม่ พลังงานใหม่ที่มีจิตวิญญาณเติบโต พร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณ แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆ จะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ